สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ มีรถเข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่เป็นสาวก Isuzu Dmax นะครับเกียร์แมนนวลนะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะครับ ต้องบอกว่าหล่อเหลาเอาการเลยทีเดียวนะครับ เป็นสีขาวมุก นะครับ เลขไมล์ก็อยู่แสน แสนกลางๆนะแสนหกแสนเจ็ดประมาณนี้นะครับ ก็คันนี้เป็น สี่ ประตูเกียร์แมนนวลหก สปีดนะครับ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า Z ตัวนี้เป็นตัวฉลองครบรอบ หกสิบ ปีนะครับ ก็ราคาที่เพชรยนต์เสนอขายนะครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวเปล่านะ ไม่มีเคลลี่บอยนะครับ รถมาแบบเพิ่งเข้ามาถึงวันนี้เลยนะครับ ทะเบียน เก้าสองสามเจ็ด คันนี้นะ เป็นขาวมุกนะครับ นี่นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Daytime Running Light นะครับ กระจังหน้าโครเมียมเงาแวบเลยนะครับ ฟรีดาวน์จัดเต็มแน่นอนนะครับ คันนี้ ห้าเจ็ดเก้า นะครับ เป็น Isuzu Dmax นะครับ หนึ่งจุดเก้า นะครับ มันอาจจะมีรอยตรงด้านกันชนตรงนี้นิดนึงนะครับ เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามานะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราเก็บงานปรับสภาพให้ อันนี้ยังไม่ได้ล้างเลยนะ ทั้งภายนอกภายในและห้องเครื่องนะครับ ผมรีบนำมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมก่อน เพราะว่ารถตัวนี้ค่อนข้างมาเร็วไปเร็วนะครับ คันนี้ก็มีกันสาดรอบคันมาให้นะครับ โลโก้ Hi-Lander มีให้ครบทุกจุดนะครับ โป่งหน้าหลังเดิมๆนะครับ ตัวรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับ แม็กก็เป็นแม็กเดิมนะหกรูร้อยนะครับ ยาง Bridgestone นะครับ จะเห็นได้ว่ารถคันนี้นะครับ สภาพบอดี้โดยรวมตอนนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวก็เอาไปล้างขัดสีแล้วก็เก็บกันชนด้านฝั่งนู้นนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็ต้องแจ้งลูกค้าตรงๆนะครับ เพราะว่ารถเพิ่งมาถึงเลยนะครับ ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สำหรับใครที่อยากได้รถกระบะสี่ประตูเกียร์ธรรมดานะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ก็คันนี้เลยนะครับ Isuzu Dmax นะครับ ฟรีดาวน์แน่นอนนะครับ ติดต่อตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์หกสอง หกสี่ศูนย์ เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก นะครับ กับผมเนสเพชรยนต์เลยนะครับ ท่านผู้ชมดูสีนะครับ สีขาวมุกและดูเงาแสงนะครับ ตัวรถนี่ไม่มีแบบบุบไม่มีอะไรเลยนะครับ เดิมทั้งคันนะ คันนี้ผมบอกเลยว่าราคา ห้าเจ็ดเก้า เป็นตัวฉลองครบรอบ หกสิบ ปีนะครับ ที่ Isuzu เข้ามาทำการตลาดที่เมืองไทยก็ตามโลโก้เลยนะครับ เป็นเครื่องยนต์ Blue Power นะครับ รักโลกนะ ดี ดี ไอ นะครับ ข้างล่างก็เดิมๆ ตัวรถไม่มีจอดแช่นาน มาจะเห็นได้ว่าไม่มีสนิมหรือว่าไม่มีอะไรแดงๆเยอะนะ อันนี้จะเป็นคราบฝุ่น นะครับ กันชนด้านหลังเป็นสแตนเลสแท้เดิมจากโรงงานนะครับ ที่ครอบบันไดที่เป็นสีดำก็เดิม นะครับผม ต้องบอกว่าน่าสนใจ มือเปิดเป็นโครเมียมนะครับ คือราคา ห้าเจ็ดเก้า นะครับ แต่ว่าได้รถสภาพแบบสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้สามารถใช้ดอกเบี้ยพิเศษได้นะครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถกับบริษัทเพชรยนต์ได้ นะครับ เพราะว่าตัวรถสี่ประตูเนี่ยใช้ดอกเบี้ยเดียวกับรถเก๋งนะครับ ดูจะเห็นได้ว่าเม็ดอาร์คต่างๆนะครับ รอยตะเข็บพับเนี่ยเป็นของเดิมโรงงานทั้งหมด นะครับ เพราะว่ารถของเราอะจะไม่มีรถที่แบบ โดนชนนะครับ หรือแบบตัดแต่งตัวถังอะไรมาแน่นอนนะครับ จะเห็นได้ว่ารถสวยๆนะครับ เดิมๆทุกคันนะครับ ดูเม็ดอาร์คอะไรต่างๆนะครับ หัวนงหัวน็อตไม่มีขยับไม่มีเคาะนะครับ เดิมสนิท ดูถ้าดูเนื้อสีจะเห็นได้เลยว่าสีเนี่ย สีป้ายแดงเลยนะครับ ตัวนี้ นะครับ ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ต้องบอกว่า สุดสวยนะครับ สี่ประตู Hi-Lander เกียร์แมนนวล นะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมข้างในนะครับ ว่าคันนี้นะครับ จะสวยงามตามท้องเรื่องตามรูปตามวิดีโอที่ผมถ่ายไว้ไหมนะครับ ต้องบอกว่า ผมเห็นแวบแรกโอ้โหคันนี้ น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ เนี่ยนะครับ ภายในของเขานะ แผงประตูประตูอะไรนะครับ ก็เป็นเดิมๆนะครับ เป็นสีดำตัดกับสีเทา นะครับ อาจจะมีร่องรอยบ้างตรงตามตรงเนี้ยนะครับ แต่ก็ขัด ทำสปาเก็บงานภายนอกภายในให้นะครับ แต่ปุ่มอะไรต่างๆอยู่ครบหมดโลโก้ไม่มีถลอกนะครับ ตรงมือเปิดจะสังเกตได้ว่าไม่มีรอยเลย ถ้าเกิดคนขับข้างขวาเนี่ยใส่แหวนหรืออะไรอย่างเงี้ย เวลามันโดนมันจะถลอกหมดเลยนะครับ แต่คันนี้เดิมๆนะครับ กระจกปรับ กระจกพับมือนะครับ แต่ว่าปรับ ไฟฟ้า นะครับ เป็นเกียร์แมนนวลหกสปีดนะครับ พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยหนังสามก้านนะครับ นี่นะครับ ตัววิทยุตัวนี้ก็เป็นตัวเดิมจากโรงงานนะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี ได้นะครับ ตามโลโก้ที่มันขึ้นไว้ตรงนี้นะ ทำได้หมดเลยนะครับ เอ็ม พี สาม เอ ยู เอ็กซ์ อะไรได้หมดเลยนะครับ ตัวแอร์เป็นแมนนวลนะครับ เพราะว่าเป็นรถกระบะใช้งานนะ ก็ตามสัญลักษณ์เลยครับ เปิดปิดความแรงความเร็วแอร์นะครับ ตัวหัวเกียร์ตรงนี้ก็อาจจะมีตามการใช้งานนะครับ ไมล์แสนกว่านะครับ แสนกลางๆมันก็จะมีถลอกบ้าง นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นสีเทานะครับ ตัวคอนโซลตรงกลางก็เป็นสีดำนะครับ เบาะก็เป็นเบาะหนังสีดำเดิมๆนะครับ จะดูได้เลยนะว่าซ้ายขวานะ ดูปีกหมอนนะครับ ไม่มียุบ นะครับ จะสังเกตได้ตามรูปเลย ตามวิดีโอที่ผมถ่ายเลยนะครับ หลังคงหลังคาก็สะอาด นะครับ ตัวนี้ไม่มีคราบยันนะครับ บังแดดก็ยังมีพลาสติกอยู่นะ นะครับผม ตัวเบาะนี่เนียนๆนะครับ เป็นหนังสีดำ เดินด้ายด้วยตะเข็บสีแดงสวยๆนะครับ โอ้โห คันนี้ต้องบอกว่าสวยจริงๆนะครับ ราคา ห้าเจ็ดเก้า ฟรีดาวน์จัดเต็มนะครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็ออกรถกับบริษัทเพชรยนต์ได้นะครับ ออกรถกับผมได้แน่นอนนะครับ ติดต่อตามเบอร์ด้านล่างนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก นะครับกับผมเนสเพชรยนต์เลยนะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่นะครับ ลูกค้าไม่สะดวกมารับรถเราก็มีบริการส่งรถสไลด์ให้นะครับ คันนี้เป็น Isuzu Dmax นะครับ เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า Z นะครับ ฉลองครบรอบ หกสิบ ปี นะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝาโปร่งหน่อย อ่า นี่เห็นพร้อมกันเลยนะครับ รู้สึกว่ารถ อ่า อันนี้รถอันนี้น่าจะเป็นของ เอส ซี บี นะครับ รถมาจากวังน้อยเนาะ นะครับ เนี่ยนะครับ ป้ายอะไรยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นเพชรยนต์เลยนะครับ รถสวยๆนะครับ สีขาวมุก แผ่นกันความร้อนก็เดิมๆ อยู่ครบหมดนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับ ไม่มีถอดน็อตไม่มีขยับ นะครับ ดูเม็ดอาร์คนะครับ ดูตะเข็บตรงนี้นะ นี่นะครับ ฝาเดิมนะเป็นอย่างนี้นะครับ สติกเกอร์ครบทุกจุด นะครับ ดูได้เลยว่ารถเรานี่ต้องบอกว่าสวยจริงนะครับ ห้าเจ็ดเก้า รีบตัดสินใจเลยนะครับ นี่หัวน็อตนะครับ ดูปั๊บเม็ดอาร์คอยู่ครบหมด แก้มหน้าเดิมๆนะครับ ซ้ายขวาเดิมๆ ดูน็อตไม่มีขยับนะครับ แผ่นพงแผ่นเพจอะไรก็อยู่ครบหมดนะครับ มีหมุด มันมีหมุดเดิมอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็น mark ที่ล็อกท่อ แอร์ โฟร์ นะ รถปี สิบเจ็ด แต่ไม่เคยถอดเลยนะครับ แบตเตอรี่อันนี้เปลี่ยนมาแล้วนะครับ เป็นของ จี เอส ลูกใหญ่ เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power นะครับ เป็นเครื่องยนต์ที่มีเทอร์โบนะครับ แต่ขนาดเครื่องยนต์ ซี ซี น้อย เพราะว่าเน้นประหยัดน้ำมันนะครับ คราบน้ำมันก็ไม่มีไหลเยิ้มนะ เทอร์โบเดิม นะครับ แล้วก็ catalytic ก็ยังอยู่นะครับ อยู่ครบ ต้องบอกว่ารถตัวนี้ไม่มีดัดแปลงใดๆเลยนะครับ จะสังเกตตรงฝาวาล์วนะครับ ไม่มีแบบ เอ่อ เขาเรียกอะไร คราบน้ำมัน นะครับ เพราะว่ารถจะไม่มีเคยเปิดฝามาแน่นอนนะครับ แล้วก็เนี่ยหัวน็อตฝาโปร่งฝั่งซ้ายมือผมนะครับ สวยๆนะครับ แก้มซ้ายขวาดูนะครับ น็อตไม่มีขยับคันนี้นะ รีบตัดสินใจได้เลยนะครับ ต้องบอกว่าเดิมสนิท นะครับสำหรับใครที่อยากได้รถเดิมๆสภาพสวยๆนะครับ ติดต่อผมได้เลยนะครับ ในเพชรยนต์นะครับ คันนี้ Isuzu Dmax นะครับ Hi-Lander สี่ประตูนะครับ เกียร์แมนนวล เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ เลขไมล์แสนกลางๆนะครับ แสนห้าแสนเจ็ดประมาณนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือราคานี้น่าสนใจนะครับ ก่อนหน้านี้มันยังอยู่หลักหกอยู่ ตอนนี้คันนี้ขาย ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สีขาวมุกฟรีดาวน์จัดเต็ม ก็ติดต่อตามเบอร์ด้านล่างนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์หกสอง หกสี่ศูนย์ เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก นะครับ ผมในเพชรยนต์คนเดิมนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ